สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะก่อนอื่นฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามหรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาติดตามข่าวกันนะคะเนื่องจากตอนนั้นนั่นเคยโพสต์ไปแล้วนะคะว่าร้านมนเทียนไทยมาสาจนะคะโดนทุบกระจกนะคะเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ แต่อันนี้เขามาซ่อมให้แล้วนะเพื่อนๆแล้วอ้อนก็เลยจะมา เอ่อ บอกความคืบหน้าคืบหลังไปนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีการ เขาเรียกอะไรอ่ะการช่วยเหลืออะไรมั่งจากใครอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในกันดีกว่าเนาะนี่นะคะร้านนี้ตั้งอยู่ตรงอุชาเซ็นทรุมนะคะร้านก็แบบว่าไม่ได้ อยู่ไกลจากศูนย์กลางอะไรเลยเพื่อนๆนะคะก็ไม่รู้ว่าโดนได้ยังไงนะเห็นไหมร้านก็ไม่ได้ไกลเลยนะคะแต่ว่ามีผู้เห็นเหตุการณ์อยู่หนึ่งคนนะคะอยู่แถวๆนี้ก็แล้วกันเนาะเขาเห็นคนทุบกระจกอยู่นะ แต่ว่าเห็นแบบว่าเห็นได้ยินเสียงทุบกระจกสามครั้งนะคะ ก็คือไอ้ผู้ร้ายนะคะเอาก้อนหินปาเข้ามานะคะ เออมันคงสามครั้งแน่ถึงจะครั้งที่สามนี่คงจะแบบโดนเข้ามาอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็คนที่ได้ยินเสียงนะคะเขาออก ยื่นหน้าออกจากหน้าต่างมาดูนะคะก็ปรากฏว่า หายไปเลยนะคะอย่างรวดเร็วก็คือจับไม่ได้ว่าเป็นใครอะไรยังไงนะคะจนถึงตอนนี้นะคะเรื่องผ่านมานานแล้วยังคะคุณนายมนเทียนนี่นะคะเจ้าของร้านนะคะคุณนายต้อยนะคะ
จ้า ว่าไงคะ
เรื่องนี้เกิดมาประมาณ เดือนกว่าแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเดือนกว่านะคะเพื่อนๆเราจะลองไล่เหตุการณ์กันดูนะคะวันแรกที่เรามาเปิดร้านแล้วเราเจอเหตุการณ์คือช็อกนะคะร้านมีรอยนะคะนั่นนู่นนี่นะคะเราก็ โทรศัพท์โดยตรงหา นะคะตำรวจเลยนะคะแล้วเราก็พยายามจะไม่หยิบจับอะไรนะคะแต่มี <laughs> คนแก่หนึ่งคนเข้ามาหยิบก้อนหินที่มันอยู่ข้างในร้าน <laughs> นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เออพยายามจะยืนยันนะคะว่าเออเป็นถ้ามันถ้าเขาตรวจลายนิ้วมืออะไรนู่นนี่ใช่ไหมเราก็จะยืนยันได้ว่าเออเป็นลุงคนเนี้ย จับนะนะคะแล้วก็อาจจะมีรอยนิ้วมือของ ผู้ร้ายด้วยอะไรหรือเปล่าแต่ว่าผลปรากฏว่าเพื่อนๆนะคะเราก็โทรไปหาตำรวจแล้วก็เฝ้ารอกันนะเพื่อนๆแต่ก็นะคะวันเวลาก็ผ่านไปหนึ่งวันนะคะตำรวจก็ยังไม่มานะคะเสร็จแล้วเราก็ยังว่าเอ๊ะทำไมไม่มานะคะเราก็รอต่อไปนะคะเสร็จเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาส่งอีเมลมานะคะว่าเออไม่มานะเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรที่จะตรวจสอบได้เอ๊ะกูก็งงสิ แหม โดนทุบกระจกซะขนาดนี้นะคะก็ยังไม่มากันนะคะก็เขาคงถือว่ามันไม่ใช่ด่วนด่วนเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรหรือเปล่าก็ยังงงเด้อยู่นะ เออก็สรุปว่าไม่มีการตรวจลายนิ้วมือไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็หมายถึงว่า เขาก็จับไม่ได้ว่าเป็นใครอะเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรให้เขาตรวจสอบอะ เออเสร็จแล้วเราก็เออช่างแม่งนะคะ เราก็รอคอยรอคอยกันมานะคะ ในระหว่างนั้นเราก็คือติดต่อกับทางเจ้าของของที่เราเช่าเขานี่นะคะ ของ kommun นะคะ ให้เขามาซ่อมกระจกนั่นนู่นนี่เขาก็ พนักงานซ่อมกระจกมาเร็วกว่าตำรวจเพื่อนๆมามาภายในวันนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็ได้รับงานรายงานมานะคะว่าช่วงนี้นะคะที่อูชาอันตรายมากนะคะ จะมีพวกผู้ก่อการร้ายนะคะ เขาแบบทุบกระจกหรือว่าทำก่อเหตุที่ไม่ดีเพื่อนๆเออซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเลยนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่สงบมากอะเพื่อนๆเราก็เลยแบบ โอ้เศร้าใจกันนะคะ แล้วก็มีคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็แบบว่า แวะมาดูอะไรเงี้ยเราก็ได้คุยกับเขามากนะคะ บางทีเป็นคนแก่เขาก็บอกเสียใจมากเลย เมื่อก่อนที่นี่ไม่เคยเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะ เราก็ได้รับการเห็นใจมากอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็ยังแนะนำว่าให้เราบอกว่าให้ kommun แต่งติดตั้งกล้องอะไรนะนี่ kommun ก็ <sighs> ไม่รู้เขาจะติดหรือเปล่านะคะ แต่ก็โดนไปหลายเจ้ามากโอ้แล้วมันเป็นเมืองที่เมืองเล็กๆ แต่มันก็กว้าง ถ้าจะให้ติดทุกจุด ไม่รู้เขาจะติดหรือเปล่าอ่ะเพื่อนๆ แต่เราก็ไม่ได้เสียหายคนเดียวไง มีนะคะ ร้านนี้โดน แล้วก็ร้าน Coop ซูเปอร์มาร์เก็ตก็โดน ร้าน Willys ก็โดนนะคะ เหตุการณ์ก็คือต่อเนื่องมาวันอื่นวันอื่นอีกเงี้ยเพื่อนๆ แล้วตัวอูชาบูสแตดก็โดนนะคะ แล้วล่าสุดก็โดนอ่ะ ลีโลแฮมนะคะ บ้านพักคนชราก็โดนนะคะ โดนทุบกระจกรถด้วยเพื่อนๆ โอ้นะ มันก็เลยแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ <clears throat> มันเกิดขึ้นกับหมู่บ้านเราได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วผลสรุปออกมานะคะ เรื่องราวก็ต่อเนื่องต่อเนื่องมาเสร็จแล้วเราก็พยายาม เอ่อติดต่อกับ Försäkring นะคะ ก็คือประกันว่าใครจะใครจะเป็นคนจ่ายค่านั้นนู่นนี่เพราะเราก็มีประกันด้วยนะคะ แต่เราได้รับการยืนยันมาล่าสุดแล้วนะคะว่าเราจะต้องจ่ายค่า självrisk นะคะเอง เพราะว่าในสัญญามันระบุ เพราะเราก็ไปหลายทีว่ามันไม่ใช่เราหรือเปล่า เราจะต้องเป็นเอ่อ เจ้าของตึกหรือเปล่าที่จะต้องจ่ายอะไรนะนู่นนี่เราไม่อยากจ่ายเลย เราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องจ่ายนะคะ เป็นเงินจำนวน สี่พัน กว่าเกือบ ห้าพัน ครูเนอร์ โดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ผลสรุปออกมาอย่างนี้แล้วไงอันก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆฟังว่า น่าเสียดายจังเลยนะคะ ขนาดเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ว่า เออ เอาง่ายๆนะเมืองนี้กำลังโดนอย่างหนักเลยเรื่องผู้ก่อการร้ายนะคะ เขามาก่อกวนรบกวนนะคะ เมืองของเรามาทำไมออกไป เราไม่อยากเลยนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ พวกนี้มัน มันมันบ้าชัดๆนะคะ แล้วก็ไปทำคนอื่นอีกหลายที่นะคะ เออไม่น่าเลยอ่ะ เออเนาะ แล้วก็นะคะ <sighs> ก็หวังว่ามันคงจะไม่มาทุบอีกเพื่อนๆแต่มันคือมันก่อความเสียหายเฉยๆแต่มันไม่ได้ขโมยทรัพย์สินอะไรใดๆทั้งสิ้นเงี้ยเพื่อนๆมันทำเพื่อความสนุกหรือมันเป็นคนบ้าก็ไม่รู้เพื่อนๆซึ่งอ้อนเดาเอาว่ามันน่าจะมีจำนวนคนมากกว่าหนึ่งคนอ๋อเพราะว่าอย่างที่ไปทุบกระจกรถเขาอะก็โดนหลายคันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่น่าจะใช่คนคนเดียวที่จะทำได้เพื่อนๆแต่เราอะยังงงอยู่ว่าทางตำรวจหรืออะไรเขาจะมีการทำอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้เลยนะคะก็คาดหวังว่าสถานการณ์ก็ขอให้มันดีขึ้นขอให้มันไม่ทำร้ายคนนะคะอันนี้ก็ยังมีแค่เหตุการณ์ที่แบบทำร้ายเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุบกระจกอะไรพวกเนี้ยโดนนะคะโอ้โดนมาหลายเหตุการณ์แล้วเนี่ย แย่เนาะโอเคนะคะรายงานข่าวจากมาดามอ้อนแอนสวีเดนนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าละกันบ๊ายบายเฮโด